สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเอียมนะคะ วันนี้นะคะเอียมก็จะพามารีวิว เป็นโลชั่นของ Berli Pop แล้วก็โฟมล้างของ Berli Pop นะคะแต่โลชั่นอาจจะเอามาไม่หมดนะ แต่ว่า โฟมอาจจะ ราคาเอื้อมถึงนะพวกเนี้ย นี่โลชั่น2ตัวนี้นะคะที่เอ็มจะแนะนำก็จะเป็น ตัวแรกค่ะเป็น Berli Pop One White UV Protect Body Serum ก็คือมันช่วยกันแสงแดดนะคะ แล้วมันแตกต่างกันตัวที่2ตัวนี้นะคะเป็น Berli Pop White Glow Smoothie Body Rose Smoothie โยเกิร์ตบวกวิตามินซี มันจะช่วยให้ผิวเราดูแลเรือนกระจ่างใสลดจุดด่างดำทั้ง2ตัวนี้เลย สามารถใช้ได้กับคนทั้งผิวคล้ำและผิวขาวนะคะก็ใครอยากขาวก็ ราคาเอื้อมถึงไม่แพงค่ะ ผ่านไปที่ ผ่านไป ต่อไปเป็น นี่ค่ะเป็น โฟมล้างหน้าของ Berli Pop นะคะ มาดูตัวแรกค่ะคือตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือ Berli Pop Super Whitening Smoothie Facial Foam นะคะ ก็จะเป็นโฟมทำความสะอาดผิวและเครื่องสำอางอย่างหมดจดนะคะ ช่วยผิวลดจุดด่างดำและผิวแลดูกระจ่างใสนะคะ ก็มีผิวหน้าใส วิงวังมาก มันก็อาจจะเป็น นะจะเป็นแบบนี้มันทะลักออกมานะ ต่อไปตัวที่2เป็น Berli Pop Anti Acne Smoothie Facial Foam ช่วยลดปัญหาสิวนะคะ ควบคุมความมันนะคะ ล้างหน้าสำหรับผู้เป็นสิวทำความสะอาดได้นะคะ นี่ก็ช่วยลดสิวเนาะ ลดสิวนะคะ ต่อไปตัวที่3นะคะเป็น Berli Pop Oil Pore Control Smoothie Facial Foam นะคะ ก็ตัวนี้นะคะก็จะช่วยทำความสะอาดผิวและเครื่องสำอางได้อย่างสะอาดหมดจด ลดความมันส่วนเกินซึ่งเป็นสาเหตุให้รูขุมขนตันนะคะ และไม่กระจ่างใส นะลืมให้ดูเนื้อตัวนี้นะคะ เนื้อตัวนี้ก็เป็น ประมาณนี้นะ เป็นกลิ่นผลไม้นะ นี่ก็คือ ยังไม่ได้ใช้นะคะ ก็จะบีบให้ดู คือยังไม่ได้ใช้อ่ะนะ ก็จะมีฝาดำแบบนี้โอ้ย แพ็กเกจโฟมเขานะคะ เป็นฝาดำแบบนี้หมดเลยนะคะ เห็นไหม แต่ว่าโลชั่นนะคะ เป็นฝาสีเงินแบบนี้นะคะ หมดเลย โอเค วันนี้นะคะเยี่ยมก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ